โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับรายการ GM Gamer Channel กันอีกแล้วนะครับผม ก็ วันนี้มาเล่น Minecraft มั่งนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะ เพราะ ผมเข้าผิดเซิร์ฟนะครับผม อันไหนวะ อันนี้ปะวะ เพราะตั้งชื่อ My World My World หมดเลยนะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราโอ้ยแลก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 โอ้ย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 โอ้โห นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา <coughs> นั่งขุดเหมืองกันนะครับผม <coughs> ก็เป็นหวัดด้วย <coughs> ตัวผมเองเนี่ยเป็นไวรัสนะ ไม่แรงมาก นะครับผม ก็ โอ้ย เสียง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขุดเหมือง ไม่ใช่ขุดไม่เชิงว่าขุดเหมืองนะฮะ เราก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าเราจะขุดเก็บหินเพื่อที่ part ต่อ ไป เราจะได้ทำ Creepers Towers กันนะครับ ของผมก็เวลาทำอะไรเนี่ยจะเทคโนโลยีมาก ใน Minecraft นะครับ โอ๊ย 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 เจ็บคอมากนะครับ ก็ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะฮะ ก็ อย่างเช่น ใครวะ ทีมงานนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ อาจจะถามกันมาเยอะมากว่าทำไม ไม่ตอบไลน์โปรเจกต์อะไร intro ใหม่ทำเสร็จแล้ว ทำไมไม่ตอบเมลอะไรมาเลยนะฮะ ที่ผมไม่ได้ตอบเมลอะไรมาเลย นะครับ เพราะว่า เน็ตล่มนะฮะ ตอนถ่ายอยู่นี่เน็ตก็ยังไม่มานะครับ วายวายวายตายแล้ว อุ้ย ผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ย เมโจ เฮ้ย เฮ้ย เย้ ว่าแต่ผมจะทำแมวอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็ขุดกันต่อนะฮะ ขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อจะได้เจอแร่แมวอะไรอย่าง diamond นะฮะ ตอนนี้หวัง redstone lapis นะฮะ อยากได้ lapis มากตอนนี้ นะครับ บางคนไม่รู้จัก lapis คืออะไร นะครับ lapis คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้จักทุย ขอโทษนะฮะพูดไม่ดีอีกแล้วนะครับผม lapis ก็คือที่มันจะเป็นแร่สีฟ้าๆนะฮะสีน้ำเงินน้ำเงินไม่ใช่ฟ้า นะฮะถ้าฟ้า ก็รู้เลยอ่ะถ้าฟ้าก็รู้เลยนะฮะ มันก็คือ diamond ของเรานั่นเองนะครับ เวลาผมพูดเนี่ย <coughs> โอ้ยเอาอีกแล้ว นะฮะเดี๋ยววันนี้คงต้องถ่ายเร็วนิดหนึ่งนะครับ <coughs> โอ้ยไออะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเอา torch หน่อยนะครับ เอ๊ะมี stick ไหมไม่มี เดี๋ยวนะมี5อันใช่ไหม ตะกี้ผมมองยังไงไม่รู้มองเป็น61อะไร61อ๋อ ไอเหล็กนะครับ61อันพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราหา torch โอ้3อันนะฮะ โอ้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เยอะแบบนะฮะไม่มีใครเยอะเท่าผมอะเอาจริงๆทุย โอ้ แมวนะฮะ โอเค โอ้ทอดได้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะตั้ง4อันโอ้โห บอกแล้วนะฮะผมมันเทพได้เยอะมาก เนี่ย ตั้ง7อันโอ้โหนะฮะ เยอะกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราต้อง สะสมหินเพื่อไปทำใน part ไฮเทคของเรานะครับ แล้วก็ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะฮะเวลาคุณขุดเหมืองอ่ะ คุณควรจะขุดล่วงหน้าเนี่ยที่ผมขุดอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยคือขุดล่วงหน้านะฮะก็คือคุณยืนอยู่แบบบล็อกที่คุณมึงขุดแล้วคุณก็ขุดไปไกลๆก่อนเพราะเดี๋ยวคุณแบบเนี่ยขุดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณขุดอีกขุดอีก ขุดอีกขุดอีกแล้วคุณขุดตรงนี้แล้วคุณลงไปมันเป็นลาวา เพราะผมมีประสบการณ์อย่างนี้แล้วตกลาวาแมวเลยนะฮะ ก็ตอนนั้นมีตัวในตัวมี diamond อยู่3อันนะฮะ ตอนนั้นอะแบบโอ้โห เล่นเอาชีวิตรอดแบบเพื่อนอะโอ้แบบนะฮะจะตายอะฮะ ไม่ใช่จะตายต้องพูดว่าตายแล้วนะฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ทุย ไม่ใช่เกิดใหม่ไม่ได้ ตายแล้วแบบ คือแบบ diamond มันเอาใหม่ไม่ได้คือเข้าใจไหมฮะ คือ ในหนึ่ง map เนี่ยมันก็ไม่ได้มี diamond แบบ เป็น10บางแบบอะมีแค่4อันด้วยซ้ำนะครับ น้อยสุดคือโชคร้ายที่สุดคือ4อันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะบอกอะไรนิดนึงนะคะคนที่สร้าง Creeper Tower แบบ เก่าเนี่ยแบบของเราเนี่ยที่มันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมห้องสี่เหลี่ยมไม่ได้ นะคะให้มาใช้วิธีผม นะคะได้แน่นอนคือผมก็เป็นคนที่สร้าง Creeper Tower แบบห้องสี่เหลี่ยมไม่ได้นะครับ แต่พอผมมาสร้างแบบ ของผมเนี่ยคือเป็นของพี่ดักกี้เกมเมอร์นั่นเองนะคะเป็นวิธีของพี่เขานะคะพี่เขาคิดขึ้นมาเองวิธีนี้ง่ายเร็ว คือแบบผมทำแบบ ใครทำไม่เป็นก็ โอ้โหนะฮะใครทำไม่เป็นนี่คือแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะถ้าทำไม่เป็นนะฮะ แล้วก็ขอบอกนะฮะวิธีหาแร่นะฮะ คุณพยายามขุดมาเงี้ยนะฮะขุดเป็นอุโมงค์แบบผมเนี่ยนะฮะ มันก็จะเจอแร่แต่ผมไม่เจอแร่แมวอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองขุดแบบสไตล์ผมนะครับ สไตล์ที่ขุดลงมาเป็นอ้าย โอ้โห สไตล์ผมนี่ก็จะเจอเหมืองนะคะขอปิดโหมดซอมบี้เพื่อความ แน่ใจเพราะไม่ได้เอาเสบียงมาเดี๋ยวตายแมวนะฮะ สงสัยชั้นนี้คงทันลึกแล้วสินะฮะ มีลาวาไหมจ้าแถวนี้ โอ้โหทองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลาวามาแล้วนะฮะ part นี้น่าจะหา diamond น่าจะเจอนะครับ เดี๋ยวหา diamond กันนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเชยไปนะฮะ โอ้ยถ้าแหลกตกตายนี่โอ้โห เอาไอ้ นี่มาหน่อย เดี๋ยวนะครับ โอเคนะ มีทองอีกนะฮะ คือ โอ้โหเจอทองแบบ ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วคุณพระช่วย คุณพระช่วยคุณพระช่วย โอ้โห อุ้ยเม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้ายโอ้ไม่ใช่เม็ดสุดท้าย โอ้โห บูชายันโอมอปัจชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติตืดตืดตืดโอ้ ดูคนดูนี่คือความภูมิใจของบ้านผมนะฮะ โอ้ diamond 4 อันโอเคฮะ โอ้วันนี้แบบดีใจมากนะครับพอนึกอยากได้ก็ได้มาเลยนะคะพอดีว่าตัวผมเป็นทิปนะคะเอ้ยไม่ใช่โอเคนะครับแล้วก็ ดีใจตอนนี้ดีใจมากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย